เอาแล้วผมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับมุ้ยโอโซนเช่นเคยนะผมและนี่คือ WWEPuzzleRPG นะครับผม เรามา เราไม่เสียเวลากันเลยครับผมมาเปิดแพ็คนี้เลยครับผมประจำเดือนมิถุนายนนะครับนั่นคืออันนี้นะครับผม หนึ่งเดือนจะมีหนึ่งครั้งครับผมนั่นคือแพ็คกุญแจ Money in the Bank นะครับผม ยู เค Briefcase นะครับผม แต่ว่าการได้ครั้งนี้นี่คือแบบว่าโอ้โหหัวสุดๆเลยมั้งเนี่ยผมว่าเนี่ย คือไม่มีตรงไหนต้องการเลยผมบอกให้เนี่ยมี Godfather มีลิต้าโอ้โห มีเจ้า austintheory อันนี้ได้ฟรีกันมานะผม austintheory นี่ได้ฟรีนะครับผมในตัวนี้ ออสของเรา ผมอยากได้ล็อกแวนแดมตัวเดียวเลยอะล็อกแวนแดมอะในเนี้ย บล็อกผมมีแล้วนะครับ โคฟี่ผมมีแล้วนะครับ โอ้โหมีหมดแล้วอะโอ้โหแต่บัตรลายอยากได้มากเลยจิมมี่เนี่ย คือหนึ่งเดือนจะมีสักครั้งหนึ่งครับผมแหม แต่กว่าจะเก็บได้กุญแจกุญแจเนี่ยคือยากมากเลยนะครับผมกว่าจะเปิดแพ็คทีเดียวรวดเนี่ยยากมากๆเลยนะครับ ให้ดูเลย เป็นที่เดือนนี้ผมไม่อยากได้เลยสักอันนึงแต่เราต้องเปิดนะครับผม <laughs> ไม่งั้นไม่ได้นะครับ นี่ดูก่อนเลย โอ้โหไม่อยากได้สักตัวเลยอะ อ่ะอยากได้ว่าเป็นแดงแล้วก็เนี่ย เอ เจ Styles ก็ได้เนี่ยนะครับ ออตันก็โอเคอยู่นะครับออตันเนี่ย ส่วนตัวอื่นไม่อยากได้เลยว่ะเอาตรงเนี่ย เนี่ยได้เราเป็นแดมเนี่ยตัวนี้ตัวเดียวเลยเพราะว่าโรแมนเรนมันไม่มีแล้วอะไอไอหัวโตครับไม่มีนะครับเดือนนี้ หายหมดเลยหายเกลี้ยงเลยอ่ะ มีแต่พวกนี้นะครับผม พวกนี้งั้นเลยโอ้ไม่ไหวว่ะ โอ้แพ็กเดือนนี้ไม่ได้เรื่องเลย ได้มาสุดคือล็อกแวนแดมอ่ะ โอ้โหดูดิไม่อยากได้ตัวเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนดูอีกครั้งนะสูงสุดที่ได้น่าจะเป็นเนี่ย โอ้โหเลซี่อีเวน เอ่อคลาสสีเหลืองเหรอเนี่ยสูงสุดนะครับโอ้โหไม่ อ่ะไปเปิดไปให้เสียเวลาครับผมอยากได้ล็อกแวนแดมกับ เอ เจ Styles คลาสสีเขียวสองตัวท่านเองครับแหมเปิดไปเลย ไป แอบเซ็งๆครับผม มาเลยครับผมห้าสิบห้าแพ็คนะครับ ไหนก็ได้อะ วินส์แม็กแมนครับผม โอ้โห สองพัน นะครับ อ่า ผมได้วีแม็กแมนแล้วนี่ <laughs> ผมได้วีหนึ่งตัวแล้วครับผม การันตีแล้ว ต่อไป อันนี้ไม่การันตีนะครับ เควินแนทนะครับ ต่อ โอ้โห ไม่ไหวว่ะ เดือนนี้อยากได้สักตัวเลยอ่ะ ห่วยมาก ไอ้จริงๆผมก็มีตืมแล้วนะครับ ตัวเนี้ย ไอ้คลาสสีฟ้านี่ก็ได้ตืมแล้ว โอ้โห ไม่ไหวว่ะ สีเงิน โหนึกว่ารอบเป็นแดม กลายเป็นเจรอนด้าไม่ได้นะ <laughs> โอ้ ไม่เอาครับ อันนี้ไม่เอานะ ผมรู้เลยเปิดแพ็คครั้งนี้เจ๊งแน่นอนเลยอะ แบบไม่มีตัวไหนอยากได้สักตัวเลย ผมบอกให้เนี่ย โอ้ ไม่ไหวว่างานนี้ ต่อไปมา โอ้ บุกทีว่ะอันนี้ เอาไปไปไป อีกแล้วเหรอ ตัวนี้อีกแล้วนะครับ <laughs> โอ้ เฮ้ย ตัวใหม่ครับ โอ้โหเอ้ย ตัวใหม่ทั้งทีเอาเวเดอร์ไม่ตูเนี่ยนะ ไอ้บ้า <laughs> ไม่เอาล็อกเวนแดมมาไอ้บ้าเอ้ย ตัวนี้ไม่อยากได้ใช้เท่าไหร่วะ โอ้ ได้มาตัวเวเดอร์เนี่ยนะ โอ้ จบแล้วงานนี้ โอ้ ตัวนี้มาบ่อยมากเลยอะเดือนเนี้ย ไอ้แพ็คคราวนี้ ตัวนี้ออกบ่อยมากเลยครับ เชดคริสเตียน โอ้ เดอะบรูซว่ะ โอ้ เจ๋งเลย คริสเตียนเว้ย ต่อไป วาย <laughs> เชลตันเบนจามินนะครับ แหม ออกมาจนได้เนาะ ต่อไป เอ็ม วี พี อีกแล้วนะครับ <laughs> ได้จนเบื่อแล้ว เอ็ม วี พี เนี่ย ตัวอื่นไม่ได้เหรอ ขอล็อกแวนแดมเนี่ย เอเจสไตล์คัดเขียวก็ได้อะ โอ้นาชินอีกครับ <laughs> นาชินตัวแรกๆเลยตัวเนี้ย อืม อ่ะ ตัวต่อไป เนี่ย ซอเวลจิ๊งมาเลยอ่ะ ได้ตัวไม่ต้องการเนี่ย ได้เวเดอร์ เอามาทำไมเวเดอร์เนี่ย นี่คาเมล่านะครับ ออสก็ได้นะ เออ austintheory ก็ยังได้ ก็ยังดีอ่ะ ออสตอนนี้ผมมีแค่สองดาวเองครับ สองดาว สอง สองดาวแดงอยู่เลย ไอ austintheory อ่ะ ผมอยากได้เหมือนกันนะ คงได้อะครับ แหม คาเมล่าอีกแล้ว ไม่อยากใช้ทั้งนั้นเลยพวกเนี้ย สีเงิน stonecold ครับ โอ้โห แต่ตัวนี้มัน โอ้โห ตอนแรกๆ โดนแรกเลยอ่ะ ไม่เอา ไม่เอา โอ้ คลาสดำครับผม ฟินบาเลอร์ คลาสสีดำว่ะ เอาผมได้แล้วนี่ ได้แล้วนี่ ได้วินมาตัวนึงด้วยอ่ะ โอ้ เดอะไวเปอร์ คลาสสีเหลืองของออตันนะ โอ้ ได้เยอะแล้วว่ะ ดูดิ เยอะมากๆเลยอ่ะ จนล้นตลาดแล้วเนี่ย นาชินอีกแล้วอ่ะ สองพันนะ อันนี้ไม่การันตีนะ ไม่การันตีนะ โอ้โห เอาเราเป็นแดงมาดี ไม่ได้ <laughs> มันได้ยากครับ โอกาสได้อะ ขนาดสีสามดาวแดงนี่ยังไม่ได้เลย ล็อกเป็นแดงเนี่ย ดูดิ เห็นปะ ตัวต้องการนี่ไม่มา ตัวที่ไม่อยากได้นันมาครับ โอ้โห บ้าจังเลย เฮ้ย ตัวใหม่ นั่นก็คือ โอ้โห ตัวนี้ <laughs> เอามาทำแปะอะไรมิสเตอร์ทีบ้า <laughs> มันต้องการเท่าไหร่ไอ้มิสเตอร์ทีบ้านเนี่ย โอ้ย ตัวอะไรวะ <laughs> โอ้ย เออ เอาเข้าไป เอา เออ เอที เออ อ่ะ ต่อไป เออ ต้นโค เออ เจริญเจริญนะแหม ตกต้องการ ไม่ออกมา ไอตัวที่ต้องการนี่ไม่ออกมาเลยอะ ไอตัวที่ไม่ต้องการนี่มาจังเลย โอ้ อ่ะ ต่อ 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 เปิดไปเลยครับ จริงไม่ต้องเปิดแบบอัดคลิปก็ได้นี่ผมอัดดีกว่าว่ะ โอ้ย ได้ อันเดอร์เทเกอร์ เดดแมนว่ะ กิมมิคครั้งแรกเลยนี่หว่าเนี่ย โอ้ ต่อไป ตัวนี้มาบ่อยมากเลยอ่ะ ชุดเนี้ย ออกประมาณ สี่ห้า ครั้งแล้วมั้งเนี่ย ออกมาบ่อยสุดแล้วเนี่ย คนเนี้ย ตัวเนี้ย เฮ้ย ตัวใหม่อีกแล้ว นั่นก็คือ โอ้โห ฟาดังโก้เนี่ยนะ <laughs> โอ้เออ ก็น่าสนใจดีนะ ตัวนี้ ไม่เก่งครับ ไม่เก่ง ผมไม่เก่งกับตัวเนี้ย เออ ตัวนี้ไม่เก่งหรอก เฮ้ย แต่ตัวใหม่มาหลายตัวเลยว่ะรอบนี้ เฮ้ย สีทอง ตัวใหม่ ไวกิ้งไรเดอร์เหรอ <laughs> เขาชื่ออะไร อีลิกครับผม โอ้ ขายไอวาว่ะ โอ้แต่สาม สามดาวทองเลยว่ะ โอ้ ถือว่าเจ๋งเว้ย เอ๊ะ ไม่อยู่ในไอ้นี้นี่ว่ะ <laughs> โผล่มาเฉยเลย เออ ที่เลือดดูนี่ไม่เห็นไอ้พวกนี้เลยว่ะ เออ แปลกเว้ย มีตัวนอกกระแสด้วยว่ะ <laughs> เออ ไอ้ฟาดังโก้กับไอ้เนี้ย อีลิกเนี่ย ตัวนอกกระแสหมดเลยว่ะ อ่ะ เนี่ย Godfather อะ วินอีกแล้วนะครับ เออ อยากลองใช้วินดูว่ะ เพราะวินท่ามัน โอ พี อยู่เหมือนกันนะเนี่ย วินแม็กแมนเนี่ย อีกแล้วนะครับ มาเป็นรอบที่หกแล้วมั้งครับเนี่ย หกกับเจ็ดแล้วเนี่ย โอ้โห บ่อยมาก โอ้ย แซมมี่เซนกว่าจะออกมาเนาะ <laughs> แต่แซมมี่เซนแรกๆครับ กิมมิคแรกๆครับ อันนี้ สิบแพ็คสุดท้ายไม่การันตีแล้วตอนนี้ โอ้บล็อกเลสเนอร์ the next big thing นะผม สบายสบายอ่ะ โอ้ ตัวที่แปดแล้วครับ <laughs> แจกเผื่อจังไอตัวนี้นี่ ไม่ต้องการเลยเนี่ย ไม่ต้องการเลยเนี่ย ต่อไป เทเกอร์ เดดแมน อย่างเงี้ยนะครับ แหม กิมมิคแรกๆของเขาเลยนะฮะ โอ้ มา ต่อไป โอ้ย ใครวะ <laughs> ไวกิ้งไรเดอร์นะ เห็นแวบๆอ่ะ แต่เป็นคนละคลาสกันอ่ะ คนละธีมกันด้วยอ่ะ ไอที่ได้อันใหม่ๆนี่คือธีมล่าสุดนะครับ อันนั้นอ่ะ โอ้ ได้บุกทีแล้ว ฮาเลมฮีท โอ้ เซโรลินอีกแล้วนะครับ โอ้ย ปวดช้ำใจว่ะ โอ้ เทเกอร์แล้วนะครับ มาเหลือสามแพ็คสุดท้ายไม่การันตีอ่ะ มา โอ้ได้เคยเองเกิลครับ ตอนมีผมนะครับ อยากได้ตอนไม่มีผมว่ะ แต่หายากมาก สุดท้ายแล้วครับที่ไม่การันตีก็คือ เฮ้ยตัวใหม่ครับ เคาะ อือ Ultimate Warrior นะครับ เออ โอเคก็ยังดีวะ มิสเตอร์ทงมิสเตอร์ทีกับไอเวเดอร์มาทำแปะอะไรไม่รู้นะ เออ ตัวนี้ยังพอได้หน่อยวะ อ่ะมา ต่อไปให้การันตีครับผม การันตีก็มีแต่เฉดอะ บอกให้อะ เนี่ยห้าพันเฉดอย่างเงี้ย เป็นเป็นพิกาโลอย่างเงี้ย เนี่ยแพ็กการันตีหมดเลยที่เหลือเนี่ย เนี่ยเฉดอีกแล้วนะครับ เทเกอร์เฉดครับ โอ้โห เทเกอร์ร่างแรกเฉดว่ะ ต่อไป บาติต้านะครับ โอ้โห บาติต้าเฉดห้าพันนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ว่ะบาติต้าเนี่ย อีกแล้วนะครับ อีกหนึ่ง <laughs> อีกหนึ่งชุด อีกห้าพันเฉด เนี่ยการันตีอ่ะ ผมไม่ ผมไม่ได้ตัวดีหรอก เนี่ยได้ในตัวอย่างเงี้ย ตัวแต่เฉดทั้งนั้นเลย การันตีเนี่ย รู้มาทำไมเนี่ย โอ้ ได้วินเฉดอีกห้าพันนะครับ โอ้โห สบายแล้วเว้ย ได้เก้าพันแล้ววินตูสบายแล้วเว้ย ใช้วินหน่อยดีกว่า โอ้เทเกอร์ล่างสองพัน สองพันห้าถึงสองพัน สองพันสิบครับอันนี้ อ่ะ ต่อไป ทิปเอสเดอะเกมนะ โอ้โห นี่เพิ่ง นี่เพิ่งออกมาแพ็ค นี่เพิ่งออกมาเลยเนี่ย อันแรกและอันเดียวเลยมั้งเนี่ย คริสเตียนเดอะบูธนี่อ่ะออกมาที่สองนะครับ โอ้โห เจ๋งว่ะ และสุดท้ายครับผมก็คือได้แก่ เชคเกอร์เองเกิลครับ โอเคนะครับ แพ็คนี้ โอ้ตัวใหม่ออกมาก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ คือเจ๊งอยู่แล้วล่ะอันเนี้ย โอ้โห ได้วินแม็กแมนมาสามอ่ะ ไอตัวนี้ประมาณเนี่ย หนึ่ง สอง หก หกครั้งนะครับผม นึกว่าเจ็ดนะครับ อ๋อ ฟิลอัพเซตโรลินด้วยเหรอ อ๋อ คิเรนเดนครับผม อ๋อ ไม่ใช่ เดอะ ไอ้นี่นี่หว่า ไวกิ้งเรเดอร์นี่หว่า คิเรนเดนออกไปแล้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ย เนี่ยผมได้ตัวใหม่เนี่ย เนี่ย เวเดอร์ แดงๆเนี่ย มิสเตอร์ทีครับ แล้วก็ฟานังโก้นะครับ แล้วก็วอริเออร์นะครับ สี่ตัวด้วยกันนะครับ อ๋อมีห้าด้วยครับ มีตัวหนึ่ง นี่ ไวกิ้งเรเดอร์ นี่ ไวกิ้งเรเดอร์นะครับ นี่ตัวนี้ ออกมาห้านะครับ ส่วนที่เหลือนี่คือขยะล้วนๆครับ <laughs> มันเจ๊งอยู่แล้วครับ อันนี้ไม่ต้องสืบเลย โอ้โห แย่มากเลยนะครับ เอาละผมพอดีกว่านะการเกิดแพ็คในครั้งนี้ เปิดครั้งเดียวพอนะ เพราะว่ากว่าจะได้กุญแจมาเนี่ยยากมากเลยนะผม เดือนนี้ผมไม่อยากได้เท่าไหร่ด้วยอะครับผม เดี๋ยวเดือนต่อไปผมมาเปิดใหม่ครับผมกับแพ็คกุญแจนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องมุ้ยโอโซนนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับผมในคลิปต่อไปนะครับผม ไปแล้วครับผม เจอใหม่ครับ